เที่ยวสองเกาะฟินสองสไตล์ในทริปเดียว เช็คอินเกาะยาวใหญ่ที่พักติดทะเลสุดชิล เริ่มทริปแบบชิลๆกันที่ Royal ยาวใหญ่ Island Beach Resort บอกเลยว่าแค่เช็คอินก็ตกหลุมรักแล้ว เราพักห้องติดสระว่ายน้ำ ตื่นเช้ามาเจอวิวทะเลเต็มตา สดชื่นเวอร์ มื้อเช้าที่นี่ก็เลิศมาก มีให้เลือกครบทั้งอาหารไทย ไข่ดาว ซีเรียล ขนมปังหลากหลายแบบ หรือใครสายกาแฟต้องไปลองบาร์กาแฟของที่นี่ นั่งทานชิลๆริมระเบียง รับลมทะเลตอนเช้าคือดีสุดๆ หลังจากเติมพลังเสร็จก็เดินเล่นริมหาด รอเรือไปเที่ยวต่อที่เกาะไข่ ซึ่งใช้เวลานั่งเรือจากเกาะยาวใหญ่แค่แป๊บเดียวเอง ทริคจองที่พักง่ายๆ ถ้าอยากจองที่พักราคาดีๆ แนะนำให้จองผ่าน TikTok กดเซฟคลิปนี้ กดไปที่ Location จะลิงก์ไปที่ Royal ยาวใหญ่ Island Beach และเชื่อมต่อกับ Agoda ได้เลย ใช้โค้ดส่วนลด Agoda TikTok รับส่วนลดเพิ่ม 10% ไปอีก อย่าลืมกดติดตามไว้นะ ครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก มารอดูกันเลย